Isuzu D-Max EV ขุมพลังไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในสหราชอาณาจักร มี สาม รุ่นย่อย เคาะเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ สองจุดหก ล้านบาท Isuzu D-Max EV ถูกเผยโฉมในสหราชอาณาจักร ที่งาน Commercial Vehicle Show สองพันยี่สิบห้า เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุด Isuzu ยู เค ประกาศราคาจำหน่ายกระบะไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะเริ่มเปิดรับจองภายในสิ้นปีนี้ และเริ่มทยอยส่งมอบตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหน้าเป็นต้นไป D-Max EV เวอร์ชันสหราชอาณาจักรมีทั้งสิ้น สาม รุ่นย่อย เริ่มต้นที่ D-Max eDL สี่สิบ ตัวถังแบบ สอง ประตู แค็บ Extended ราคาจำหน่าย ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านหกแสนบาท หรือหากต้องการเป็นรุ่น สี่ ประตู Double จะต้องเพิ่มเงินเล็กน้อยเป็น หกหมื่นเก้าร้อย หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านหกแสนหกหมื่น บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดเรียกว่า D-Max eV-Cross ที่เน้นการขับขี่แบบออฟโรด เช่นเดียวกับ V-Cross ของรุ่นปกติ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาท อย่างไรก็ตามราคาจำหน่ายกระบะ Isuzu บนเกาะอังกฤษ ถือว่าสูงกว่าไทยมาก โดยหากเป็นรุ่น ดี แอล สี่สิบ ตัวถัง สี่ ประตู ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร จะมีราคาเริ่มต้น สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสนบาท ส่วนรุ่น V-Cross มีราคาเริ่มต้น สามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น บาท D-Max EV ทุกรุ่นถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา สิบจุดหนึ่ง วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน มีขนาดความจุ หกสิบหกจุดเก้า กิโลวัตต์อาว ระยะทางขับขี่สูงสุด สองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง เวลา ที ที ซี รองรับการชาร์จด่วนแบบ ดี ซี สูงสุด ห้าสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จจาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาราว หนึ่ง ชั่วโมง และรองรับการชาร์จ body แบบ เอ ซี สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ Isuzu ระบุว่า D-Max EV ยังคงรองรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุด หนึ่ง ตัน และน้ำหนักลากจูงสูงสุด สามจุดห้า ตัน สามารถลุยน้ำลึกได้สูงสุด หกร้อย มิลลิเมตร ช่วงล่างด้านท้ายมีการปรับเปลี่ยนจากแหนบซ้อนเป็นแบบเดอดิออง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับช่วงล่างอิสระ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทรงตัวขณะมีน้ำหนักบรรทุก รวมทั้งให้ความเงียบและนุ่มนวลมากกว่าช่วงล่างแหนบทั่วไป Isuzu D-Max EV อี ดี แอล สี่สิบ ทั้งรุ่น สอง ประตูและ สี่ ประตู ติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานเช่น ไฟหน้าไบลีด เบาะนั่งคู่หน้าพร้อมระบบอุ่น หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เจ็ด นิ้ว หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส แปด นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Dual Zone เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลัง ระบบเสียงพรีเมียม หก ลำโพง และโหมดการขับขี่ Rough Terrain รุ่น D-Max EV Cross ตกแต่งภายนอกด้วยสี Dark Grey เพิ่มขนาดหน้าจอ Infotainment เป็น เก้า นิ้ว และเพิ่มลำโพงเป็น แปด ตำแหน่งรอบห้องโดยสาร ทั้งนี้ Isuzu D-Max EV จะถูกประกอบจากโรงงานที่ประเทศไทย ส่งออกไปจำหน่ายในสหราชอาณาจักร โดยมีกำหนดเริ่มส่งมอบถึงมือลูกค้า ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป